หิวข้าวหรือยังลูกหืมวีสองหิวข้าวหรือยังมากินข้าวมาเอา ข้าวต้มใส่ไข่มาให้แล้วก็ใส่อาหารเม็ดมาให้ลูกกินซะ กินนะกินซะ อุ่นๆเลยลูกอากาศวันนี้เย็น กินเลยลูก ทุ่มจะครึ่งแล้วเดี๋ยวมาเก็บห้องก่อนนะคะ มีคนอยากกินหญ้ารู้ว่าแม่เก็บหญ้ามาให้ มากินหญ้า เออตัวเล็กกินข้าวเยอะๆลูก กินข้าวเยอะๆ คนท้องตื่นเต้นสิโอ้อยากกินขนมลูก อ่ะ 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 ปีสองอ่ะโอ้ยคนท้องคนท้องเอาสองอันเลยเหรอลูก แม่ให้บีสอง แม่ให้คนท้อง ให้ตัวเล็กลูก ตัวเล็กอ่ะ คนท้องอ่ะคนละสี่อันนะ เดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาล สองทุ่มละ ว่าไงลูกหืม เอออยากเล่นกับแม่สวัสดีค่ะคนท้องสวัสดีค่ะโอ้จะสวัสดีแม่เหรอโอ้สวัสดีค่ะก่อนยกยกขาขึ้นไหวไหม สวัสดีค่ะโอ้ โอ้อยากขอบคุณแม่ใช่ไหมเออดูดูดูเขาเล่นกับแม่ดูเขาเล่นกับแม่ใช่ดูเขาเล่นกับแม่เลยโอ้ <laughs> รักแม่แม่รู้แล้วแม่ก็รักหนูค่ะ แม่ก็รักหนู <laughs> ดูกิน กินขนมอิ่มกันแล้วนะ อืม วันนี้อากาศเย็นๆนะลูก งดเช็ดตัวช่วงนี้ไม่เช็ดตัวแล้วนะอากาศหนาววันนี้ อืม พาคุ้มครองนะ เออแม่รู้ว่ารักแม่น่ะเออแม่รู้น่ะ แม่รู้น่ะว่าหนูรักแม่ ดูจิ มองตาไม่กระพริบเลยดูจิ ดูจิ <laughs> แม่ก็รักหนูลูกคนท้องพาคุ้มครอง นะ <laughs> เออจื๋ยเออจื๋ยเออจื๋ยคนท้อง ดูดูดูโอ้มาหาแม่จ๋าลูกจ๋า แม่รู้แม่รู้ว่าหนูรักแม่แม่ก็รักหนูค่ะอืมอ้อนเราอ่ะอ้อนตลอด แม่ไม่มาก็ไม่ยอมกินข้าวพอแม่มาก็ก้มกินอาหารเม็ดใหญ่เลยใช่ไหมอืม อืมจ้ะ ท้องใส่ผ้าพันคอนะ ตัวเล็กด้วยใส่ผ้าพันคอนะจะได้ไม่หนาวนอนซะลูกนอนซะ นอนซะลูก แม่ไปแล้วลูกเดี๋ยว พรุ่งนี้เจอกันลูก ให้ลูกฮะเอารอขนมเหรอเอามาม่าให้เออจุ้ย อ่ะอ่ะจุ้ยเออเออดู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 ได้ขนมแล้วก็ดีใจดูสิดำหนาวไหม อ่ะแม่ให้อ่ะ อันนี้แม่ให้ดำนะคะเออจุ้ยเออจุ้ยหนาวไหมคะลูก นอนบนทรายเย็นเย็นไหมโอ้หนาวอะลูกเออกินซะลูกกินซะ ไหนใครหิวข้าวหิวข้าวยัง มามาแม่รู้แล้วหิวข้าวดูปีนใส่แม่นี่มามากินข้าวลูกกินข้าวลูกมา มามามาอ่ะ อ่ะเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกลูกหลบก่อนสิคะ หลบก่อนลูก อ่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่เลี้ยงให้ลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะกินข้าวลูก ทำกินข้าวกินข้าว กินข้าวลูก ตาลกินข้าวเลยค่ะกินข้าวลูกกินข้าว กินข้าวลูก น้ำตาลกินข้าวลูก อ่ะดาวกินข้าวกินข้าวลูกอ่ะกินข้าวลูกอ่ะ อ่ะกินข้าวซะลูกกินข้าวซะ นวลกินข้าวลูกปลายกินข้าวเอาเปล่าขนม อ่ะแม่ให้ ดาวอ่ะ ดาว อ่ะ ตาลอ่ะ แม่แดงเอาขนมไหมลูกแม่แดงอ่ะแม่ให้แม่แดงแม่แดงแม่ให้ขนมค่ะ แม่แดงอ่ะแม่ให้ มากินข้าวลูก อ่ะตัวน้อยอ่ะ ตัวน้อย ตัวน้อยกินข้าวลูก ตัวน้อยกินข้าวเลยนะคะ